Get you so right now. One more time. It's four minutes.
ฮัลโหลลาลาลาสวัสดีค่ะ แอนนี่ค่ะสาระแซ่จิ๋วนะคะ วันนี้ค่ะเอาอีกแล้วค่ะ เอาอีกแล้ว แจกทองกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มากันถึงที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลองหกค่ะ ใกล้ๆกันนี้เอง วันนี้นะคะเรามาตามหาผู้โชคดีที่จะได้รับทองฟรีๆกันนะคะ ว่าแล้วนะคะ เราก็ต้องต้องไปตามหากันเลยดีกว่ากับคาราวานของพวกเรานี่ข้างหลังเยอะแยะ ให้ดูแค่นี้ค่ะ โอเค เราจะตามหากันเลย ทางทีมงานนะคะ ใบมาให้เราแค่ว่าเป็นผู้หญิง และสถานที่อันกว้างโขงขนาดนี้ น้องแอนนี่คนนี้จะตามหาเจอไหม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ยากเกินความสามารถน้องคนนี้แน่นอน โอเคปะอันแน่ งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ เนี่ย เอาตรงไหนดีวะ กว้างเหลือเกิน ตรงนี้มีไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มีเราเล่น เราไป เจอแล้วกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไป จะใครยังไงใคร เขินอะ เฮ้ย มีคนหนึ่งใส่เสื้อสีส้ม หรือว่าเขาน่าจะใช่อ่ะ เออ รู้จัก NongNaka ไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักเจอแล้ว เจอแล้ว เราเคยถ่ายรูปคู่กับสินค้าแล้วส่งไปชิงโชคไหมคะ
เคยถ่ายค่ะ
เคยถ่ายรูปเจอแล้วอ่ะ ใช่คนนี้ไหมคะ ถ่ายรูปคู่กับสินค้าแล้วส่งไปชิงโชคร้าน NongNaka เราก็ได้มาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ใช่คนนี้ไหม
หนูถ่ายรูปกับณเดชน์อะพี่
โอ๊ย น่ารักมาก รู้จัก NongNaka ไหมคะ
รู้จักค่ะ
เราเคยถ่ายรูปคู่เปล่า
ไม่เคยค่ะ
รู้จัก NongNaka ไหมคะ
รู้จักค่ะ
เราเคยถ่ายรูปคู่กับสินค้าแล้วส่งไปชิงโชคไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรยังตามหาไม่เจอ ขอบคุณค่ะ แล้วรู้จักโรงอาหารไหมคะ เหนื่อยแล้วว่ะแก นี่นะ นึกขึ้นได้ว่าโบราณเนี่ยเขาว่าไว้ว่า ถ้าเกิดเราไม่ตามหาอะไรเนี่ย มันจะเจอใช่ปะเราไม่ตามหาเราก็เลยนั่งนอนไง ฉันจะนับแล้วนะ ถ้าเขาไม่มา แอนจะเอาทองกลับบ้านหนึ่ง หนึ่ง สอง สองนิดแน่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 มีเล่นนะ สองหน่อยอันแน่แน่แน่ยังให้โอกาสนะจะออกมาไหมสองกระจิบ เขาไม่มาแล้วสาม เราก็ตามหาจนเจอจนได้นะคะ ซึ่งเหนื่อยมาก แล้วก็รอตั้งนานแล้วก็ไม่ยอมออกมา รู้ไหมว่ามันลอยมากเลยเนี่ยจะเอาทองกลับไปกินกลับไปจำนำเองแล้วจะกินทองอย่างเดียวเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้ำค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ปีอะไรแล้วคะ
ปีสี่ค่ะ
รู้สึกยังไงคะที่ได้เป็นผู้โชคดีในเกมนี้
ก็ตอนแรก ไม่เชื่อค่ะ แต่พอมาเช็คจริงๆก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้รับรางวัลจากพี่น้องนะคะ
พี่น้องตัวจริงสวยไหม
สวยมาก <laughs> ขาวด้วย
เออ spoil ไว้จะได้ของปี <laughs> ปกติก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปกติก็ใช้อยู่แล้ว แล้วคือเห็น เพื่อนน่ะค่ะเขาเอาไปโพสต์ไว้ก็เลยอยากจะลองร่วมสนุกบ้าง
อ้าวแล้วอย่างนี้รู้ได้ไงอะคะว่ากิจกรรมเนี้ยมันมีตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ตอนแรกคือไปกดติดตามแฟนเพจของพี่น้องใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคนเอารูปไปโพสต์ไว้ แล้วก็เลย เออ อยากได้บ้างอะอยากจะถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์บ้าง
เอ อ
ก็เลยเอาไปโพสต์ไว้เหมือนกันน่ะค่ะ
อ๋อแล้วก็สรุปว่านี่ก็เป็นผู้โชคดี
แต่คือไม่คิดว่าจะได้
แต่
ใช
ได้อะดี่ใจว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามีคนที่แบบว่าอยากจะร่วมสนุกกับเราอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ดีใจ ก็แค่ถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ NongNaka แล้วก็โพสต์ไปที่แฟนเพจ หรือไม่ก็ลงไอจีนะคะ แล้วก็แท็กไปที่ NongNaka หนึ่ง
แล้วอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของพี่น้องอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช้อยู่แล้ว
เรา ชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
คือชอบ ปกติคือใช้ทั้งเซตนะคะ แต่ที่ชอบหรือปลื้มจริง ๆ ก็คือมี อ่า กันแดดกับสครับค่ะ
ทำไมถึงชอบอะคะ
คือเป็นคนที่ชอบทากันแดดมาก ๆ เหมือนโลชันปกติอะค่ะ หรือ คือเราไม่ต้องตบ เราแค่ทาไปแล้วก็ลูบ ๆ แล้วมันก็ละเอียด มันแบบ คือมันก็ขาวแล้วอะค่ะ แต่ถ้าตัวอื่นมันต้องตบแบบกว่ามันจะเนียนใช่
เหนียว
ๆ ๆ แล้วสครับนี่คือแบบเวลาขัดไปแล้วล้างออกผิวเราจะนุ่มและหอมอะค่ะ ชอบ ปลื้มมาก ๆ
ค่ะเราถามผู้โชคดีไปแล้วเราไปถามเจ้าของผลิตภัณฑ์กันดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะรู้สึกยังไงคะได้มาแจกทองกับผู้โชคดีอีกแล้ว
ก็ยินดีมากๆเลยแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มาที่นี่ค่ะก็
อืม
อยากจะมาอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เอ อตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่สมควรแล้วนะคะที่ทุกคนเนี่ยรอคอยที่จะมาได้รับทองกันจริงๆนี่เลยค่ะแล้วก็แจกของไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่น้องฝากถึงทุกคนที่เรื่องเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณดีกว่า
ตอนนี้น้องๆจะมีปัญหาเรื่องการใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์เวลาเลือกใช้ครีมให้ดูสถานที่ผลิต เพราะส่วนใหญ่น้องๆจะติดคำโฆษณาที่แบบใช้แล้วขาวเลยข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องก็จะมีครีมที่แนะนำก็คือเป็นของพี่น้องเองสามารถเช็คได้เลยว่าผลิตที่ไหนผ่านอย.หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นตัว
ใช่
Sleeping Mask Gel ก็คือมาร์กหน้าแล้วก็คือตื่นเช้ามาก็ล้างออกหน้าเด้งใสปิ๊งปิ๊ง
อืม อืมอ่าเดี๋ยวให้ฝากเชิญชวนทุกๆคนที่จะเข้ามาร่วมสนุกกันค่ะเชิญชวนหน่อย
ก็นะคะ แค่ถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของพี่น้องนะคะ คุณก็จะได้เป็นผู้โชคดีแล้วค่ะ
อืมโอเคค่ะวันนี้นะคะก็ happy ending นะคะโอเคนะได้ทองกันเรียบร้อยจะหนูไม่ได้ซึ่งจะกลับบ้านไปกินทองม้วนเออปลอบใจตัวเองวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะคะขอบคุณผู้โชคดีด้วยขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณคนถือป้ายข้างหลังทุกคน <laughs> โอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาแจกทองที่ไหนเป็นรายต่อไปก็ต้องติดตามกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Okay. It's four minutes.